งวดก้อนแปดหางวดก้อนแปดหาเต็มกระบุง เต็มกระบุง เต็มกระบุง
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin R ทีวีนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาพ่อน้อยนะครับ คนฝันแม่น งวดนี้บอกว่าฝันแล้วนะครับ ฝันเห็นตัวสีแดงเลย ฝันจะได้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชม ไปหาพ่อน้อยด้านในกัน ไปกันเลยพ่อน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคักแทนนอกงวดที่ผ่านมา
พระเอกของเรา
แน่นอนนะครับแม่นผมบอกว่าถือได้ถือได้คือได้
แน่นอนนะบ่
ผมว่าแต่เนี่ย
มือฟัง
งวดนี้ก็สิคือเก่าตัว
งวดงวดก่อนฟังตั้งแต่ก่อน
งวดก่อนดิ
ครับ
งวดก่อนกับฝันว่าได้ที่มันออกมาน่ะ
ครับ
โอ้
ที่ฝันมาได้ในกว่าจับปลาแต่
ก็จับปลาเนี่ย
อ
เฮ็ดเถอะ
ผมจับใส่ตา
ืม
บ่ได้บ่ได้กินเลย
อืม
ใส่กับตามีตะบักใหญ่ๆตามีแต่ปลาดุกคอนี่ผมว่านะมีแต่ปลาดุกปลาคอแล้วว่าที่นี่ก็เอาขึ้นมาบาดนี้มีแต่ปลาใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
ครับ อืม
ลูกคอ
ครับ
อยู่ในสาป่าเขา
อันนี้สาวความเก่าของเราความหลังกันเนาะ
ครับผมเขาเราพบหลังครับ
ครับ ที่ว่าออกแปดห้า
แปดหาครับ ผมผมว่าตัวเดียวเลยเลยล่ะ
พ่อน้อยบอกว่าตัวเดียวมั่นใจแปดห้าเม็ดเดียวเท่านั้น
ตัวเดียวเลย งวันนี้ผมผมก็ว่า ตัวเดียวเลย คิดว่าก็บอกคิดว่าเขามาเขียนให้แดงใจวายอยู่
อืม งวดนี้งวดสิมานะครับงวดวันที่สอง
งวดวันที่สองนี่แหละครับ
พ่อฝันเดี๋ยวไป
ผมฝันฝันอยู่ฝันว่าไอ้ที่ว่า สิจักผมยางมาจะใส่บ่เว้ย
อืม
มีคนยางมาลัดผมจังนี่
ครับ
อะไรยางมาลัดบาดนี่สิไปไสซั่น
อืม
ผมเฮ้ยหยุดบ่ได้ไปไสหรอกซั่นก็เลยว่า อยากได้บ่ของดีซั่นตอนนั้นว่านะผมเลยบอกว่าอยากได้อยู่แล้วว่าซั่นอยากได้อยู่แล้ว
อืม เป็นผู้เฒ่าหรือว่า เป็น เป็นคนผู้เฒ่าเหรอครับพ่อ
เพราะไอ้ไอ้เป็นคนผู้เฒ่า แล้วก็เขียนให้เลขพร้อม
อืม
เอาสามตัว
ย่างไปทางไหนพ่อพ่อย่างไปใส่
หืม
พ่อย่างไปใส่คือเพิ่นสิได้เขียนให้
เอาย่างไปเล่นน้ำมูลพวกนั่นแหล้ว แล้วผู้เฒ่าเฒ่านั้นแล้วเพิ่นย่างมากว่าอยากได้ของดีบ่อยากได้เพิ่นว่าสิเนาะ
เป็นเฒ่าผู้หญิงเป็นเฒ่าผู้ชายครับพ่อ
เขาผู้ชายครับ
ฮู้จักเพิ่นบ่ล่ะพ่อ
หืม
ฮู้จักเพิ่นบ่
บ่ฮู้จักเพิ่นแล้วเพิ่นให้เขียนเลขให้เลยแหม
บ่ฮู้จัก โอ้
อยากได้ของดีบ่อยากได้ผมระวังสิเนาะเราก็เขียนเลขทันทีเลยว่าซั่นเป็นปากกาสีแดงแดงใจวายเลยว่าซั่น
ครับ
ในความฝันน่ะ
ในความฝัน เห็นหัวตัวเลข หูเมื่อขึ้นผมก็เลยเขียนไว้เลยมันพอละฉันบอกเขียนมาก็จำเนี่ยเพราะมัน มันเด็กใจวายเด็กแห้งโพด
ของงวดใดครับ ของงวดใดครับนี่ที่เว้าอยู่นี่ของงวดวันที่สองสิฮอดนี่
ฮะ งวดนี้งวดงวดนี้แหละครับ งวดนี้แหละงวดที่ผ่านมาผมก็ยังบอกไปแล้วเด้
อืมมันเป็นลักษณะฝันคล้ายๆกันกับงวด85บ่ตอนที่งวด85ที่เพิ่นให้มาน่ะเป็นเท่า
มันก็สิคล้ายกันนะครับ
เท่าเท่าความที่หนึงนะครับ ตอน85นี่เริ่มต้นเป็นจังไดครับ
เริ่มต้นด้วยแปดห้า
ที่ที่ผีเพิ่นมาบอกฮืออิหยังมาบอกตะกี้นะครับ
อธิว่าไอ้มาบอกกันเย็นนั้นว่าให้ลูกไปป่านี่แต่หูหูสาเล่ามันพอห
ครับ
ู สาเล่า สาก็สาบ่ใหญ่ดอกก็มันกำหูอยู่ลงไปในบ่อน้ำกันนั่นน่ะมีแต่ปลาไอ้เลี่เลยมันบ่มีกระตาถึงบ่ล่ะเอากระตามาจับใส่เธอมีแต่บักดุกบักคอ เอาแต่ดุกบักคออย่างเดียวเลย
ก็เลยตีว่าให้เป็นโตแปดหาเลย
ผมก็เลยบอกว่าฝันจังซี่ก็ตกปลาแปดเด้อผมว่าบ่ล่ะ
ครับ
มือต้องหาเด้อ
ครับ
โอเคเลยได้กันเลยตัวเอ้ยเอ้ยได้แบบนี้เลย
อ่าบัดทีนี้พี่น้องก็นั่งทาโดนแล้วบัดทีนี้
เอาเอางวดนี้บัดนี้
ฮะ
วันที่สองพฤษภานี่
ครับ
มีตัวใดสิเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเฮาบ่ครับ
แนวทางอะครับแนวทางคือผมมาเกิดหนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
สามตัวเลยครับเราเขียนให้สามตัวแดงใจวายเลยมันตัวนี่แหละคือพ่อให้แล้วเด้อว่าท่านว่าแล้วเราก็หันหลังหันแล้วก็ไปเราก็ไปเล่นมาบาที่นี่ก็เลยว่าไอ้
เขียวแน่ๆ
หันก็มาเอาให้ได้เด้อท่านเราว่า เอาให้ได้เด้อท่านแล้ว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 สี่มือเอาให้ได้เด้อได้เด้อท่านเราว่า
เดี๋ยวเพิ่นสิให้เฮ็ดอิหยังให้เพิ่นบ่คันสมมุติคือได้มีโชคมีลาภคันถ้าสมมุติว่าได้มีโชคมีลาภขึ้นมาเพิ่นสิเฮ็ดบ่
บ่ได้เฮ็ดหยังให้เพิ่นเลยล่ะบ่ใช่ มีโชคไม่ลาภกับ ก็เฮ็ดหยังให้เพิ่นแล้วเนาะ
ก็ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆแหล้วเนาะครับ
ตกเบิ่งไปเรื่อยๆ
ครับบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเพิ่นบอกงวดหนึงแล้วเราอยากสิขอโชคขอพรมันเลยจังซี่ถ้าเกิดว่างวดต่อไปเนี่ยเกิดว่าเพิ่นให้อีก
คิดว่าซั่น อืม อืม แล้วเพิ่นก็ที่ว่าบ่ได้เขียนให้หลายตัวนะเขียนตัวเดียวเลย
ครับ ครับ
เขียนสามตัวเลยบ่พ่อ
ปากกาปากกาสีแดงแดงใจไว้มีหนึ่งมีสี่มีหนึ่ง
ครับ
อ่าว่าสี่อยู่กลางนั่นพอ
อืม
อืม
ละเขียนให้แล้วเราก็เลยย่างกลับไปหมดละ
ครับ
ครับ
ประมาณก็ก็บ่ห่างดอกประมาณเส้นหนึ่งเดี๋ยวก็มาเอาให้ได้เด้อซั่นระวังซั่นเอาให้ได้เลยเด้อซั่นแล้วว่า
กลัวลืม
เขียนสามตัว
คือพ่อให้แล้วให้สามตัวซั่นแล้วว่าซั่นนี่
สามตัวแดงๆเลย
สามตัวเป็นแดงแดงใจไว้เลยมันตัว
กลัวลืม
อืม
ได้ย้ำอีก
ย่างย่างหันหลังให้บอกว่าอย่าลืมเด้อดิ
หันหลังมาบอกผมสิเด้เอาให้ได้เด้อซั่นว่า
อืม
บอกแล้วมือเราไปสิเอาให้ได้เด้อซั่นเราก็ย่างไปอีกบ้าน
เขียนให้เฉพาะสามตัวแล้วบ่พ่อ
ครับสามตัวหนึ่งสี่หนึ่งเลย
หนึ่งสี่หนึ่ง
แดงจึงครึ่ง
แดงจึงคือเป็นปากกาสีแดงผมแล้วเลขก็แดงผม
อืม ครับ
เอาเอาสีแดงเขียนละบัด
เขาก็จะสีแดงตัวเขียน
เอาสีแดงเลยเขียนเอาสีแดงเขียน
สีแดง เอา
เออ
รถ
สีแดงเขียนเลยเนาะ
ครับ
หนึ่งสีอยู่กลางนะ
สีอยู่กลาง
สีอยู่กลางหนึ่งอยู่ขอบสองตัว
เขียนให้ซ้ำนั้นแล้วบ่พ่อ
ได้สำนันเขียนได้สำนัน
หนึ่งสี่หนึ่งเนาะ
หนึ่งสี่หนึ่ง
พ่อน้อย
แล้วงวดนี้ผมก็ว่าไปคักๆเต็มเต็มๆอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ถ้าสำหรับ
เอาปากกาแดงเขียนให้แดงแค่ว่าพระนี่ตรง
นั่นบ่ครับ
พันแค่นั้นมีพันแค่นั้นล่ะ
ฝันต่องวดเลยบ่ครับ
ที่ว่าเลขออกมาจังมือนี้เนาะมือสองมือผมก็ฝันนะ
ครับ
ฝันว่าผู้ถอมาเขียนให้
อ๋อ
ผู้ถอมาเขียนให้ไม่ได้ว่าขอเลขขอเบอร์แล้วเขาถามเอาให้เลยไหม
อ๋อครับ
เอามาให้แล้วแล้วปากกาแดงมาเขียนให้เป็นหนึ่งสี่หนึ่ง เลยบาดนี้
เอาถามแทนพี่น้อง
เพราะ
FC นะครับพ่อถ้าเกิดว่าพ่อฟันลักษณะแบบนี้ล่ะครับพ่อพ่อมีเปอร์เซ็นต์ในความมั่นใจขนาดใดครับ ถ้าเกิดว่างวดวันที่สองนี่ครับ
มันใจว่าเต็มร้อยเลยแหละครับ
ร้อยเต็มเปี้ยเลยบ่ครับ
เนี่ยเต็มเปี้ยเลย
เต็มกระบุงเลยบ่
เต็มกระบุงแล้วมันสอ
เป
เป็นิแน่นอน
ดอ่ามาตัด
ได้แล้วได้แล้วได้
โอ้ยน่ะ
อ้าวถึกแล้วพี่น้อง
แล้ว ถึกแล้ว
ถึกแล้วถึกแล้ว
อ้าว
บางหันใส่กระตาวันนี้ใส่กระบุง
แค่กระบุง
เพิ่นเพิ่นเขียนให้แค่สามตัวนี่บ่พ่อ
แม่นครับแม่นตามตัวนี่ละ
แม่นบ่ถือบ่จังซี่
งวดมันบางหันเอาแค่กระตางวดนี้ใส่กระบุงเลย
เอาให้ให้เพิ่นตัดเอาเนาะ
ถือบ่นั่น
เออเออนี่เลยนี่ครับนี่นะตัวนี้แหละ
โอเค
แบบนี้บ่
นี่จะเขียนที่อะไรนี่
เอาโชว์ตัวเด็กก่อนเอา
เพิ่นเขียนให้ผมนี่ที่อะไร
ให้เพื่อนได้มีความมั่นใจ
เดี๋ยวที่ที่ตัด
โชว์เลยโชว์เลย
ตัดหนึ่งสี่หนึ่งมันก็สิบ่ได้หลายตัวเด้
แสดงว่างวดนี้แสดงว่างวดนี้มันใจเต็มกระบุงเลยบ่ครับ
มันใจเต็มร้อยครับบอกยังไงเลย
คักเลย
ขนาดเราย่างไปแล้วเรายังหันหลังกลับมาเอาได้เด้อเอาได้เด้อเราว่าสนิทเท่านั้น
ครับ งวดแปดหานี่เต็มกระมัง
เต็มกระมังเมต
แต่งวดนี้เต็มกระบุงเลย
เต็มกระบงคำว่า
อืม
งวดที่แล้วผ่านมามันก็มีแต่บักคอบักดุกเงี้ยแต่กระตานี่ก็เกือบเต็มเกือบเต็มตามันถอกปลาแม่
ครับ ครับ
ครับ
งวดนี้เอาครับครับ
งวดนี้เราเขียนให้เป็นตัวแดงคือมึงสิบ่เปิ้อยู่บ่
งวดก่อนเพิ่นให้สองโตบ่พ่อ
ให้ให้สองโต
งวดนี้เพิ่นให้สามโต
ให้สามโต
อ่าแสดงว่าพี่น้องเฮา
ครับเอาพ่อช่วยเพื่อนนะครับพ่อ
โซ่โซ่โซ่
โชว์โชว์โชว์
เอาโซโซ
โชว์โชว์โชว์เนาะพี่บ่
พี่น้อง นี่
อันนั้น อันนั้นตัดให้เด้อนั่นหนึ่งสี่กับหนึ่งหนึ่งนั่น
ครับ
โซ่พี่น้องโซ่พี่น้องโอ้ยหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
เพราะว่ามันตัดตัดไปจังไดก็บ่ได้เกินนั้นแล้ว
นี่ละ
เอาลงนิดนึงพ่อบังหน้า
อันหนึ่งหนึ่งน้ำตัวนี่
หนึ่งหนึ่งแล้ว
บังหน้าครับเอาลงนิดนึง
ครับ
อันอัน
บังมันบังหน้าพ่อ
พอเพิ่นให้หนึ่งสี่หนึ่งแต่ว่าแอดมินเฮาตัดให้
เออ
ครับ
หนึ่งสี่กับหนึ่งหนึ่ง
เออ
ครับ
เพื่อพี่น้องบางคนเพิ่นอันเพิ่นบ่ตัดเนาะเพราะว่าผู้ผู้งบหลายก็
ลงต่ำก็ได้เนาะเออ
จัดตาม
ครับ
ผู้งบน้อยก็เอาตามพอเพิ่นให้เลยนะครับ
โอเคครับ
ครับ
เอาล่ะพี่น้องเพิ่นถามว่าถ้าเกิดว่าเพิ่นมีโชคมีไส้แล้วนะครับแล้วสิติดต่อพ่อจังได๋ครับ
ครับ
พี่ต้องตามเบอร์โทรนะครับ
ครับเอา
อ๋อครับ
มีไม่มีเบอร์โทรแล้วพ่อ
เบอร์ใดล่ะบัดนี้
เบอร์โทรเดี๋ยวเขียนเขียน
ได้ละเบอร์โทรเท่านี้ละ
ฮะพ่อมีเบอร์โทรอยู่บ่
เบอร์โทรให้
เบอร์โทรอยู่
เส อ่ะโซโซตัวเล็กนิด
นี่ดิ
พูดพูด
นึงก่อนโซตัวเล็กนิดนึง
อืม
โซ่ก่อน
อ่ะ
อ้าว
โอเค
เอาสแคปไว้ครับท่าน
อ้าว
หนึ่ง
ผู้ชม
อ้าว
สี่หนึ่ง
ครับ โอเคมา
เพิ่นยังบอกว่า
งวดงวดวันที่
สอง
ตัวเล็กอีกนิดนึงทิ้งท้ายแล้ว
เอาสู้ เก่งท้ายเอา
อ่า
อืม อ้าว นี่นะพี่น้อง ในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกแปดฝันว่ามีผู้เฒ่าเขียนให้นะครับเนาะหนึ่งสี่หนึ่งตัวแดงๆนะครับ
หลังวันแรงงาน
พี่น้องเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับ
งวดนี้ออกวันที่สอง
อะ
สองพฤษภา
อะจังใดก็ดีเนาะครับเนาะเป็น
หนึ่งสี่หนึ่งเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เพียงแนวทางนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
โอเค อ่ะพ่อพ่อ
ครับ
พอพอละพ่อโชว์โดนแล้ว
อ่ะขอบคุณ
ครับผม
ขึ้นไปเลย
พ่อหน่อยเนาะ
เอาหน่อยนะ
อะ
อ่ะพ่อที่เด็ด
ขอบคุณพ่อหน่อยหลาย
ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ดเม็ดเดียว
หนึ่ง
เออ
ตัวไหนพ่อตัวไหน
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเอ้ยเตึก
ๆงวดงวดก่อนงวดก่อนเต็มกะละมังงวดนี้งวดนี้เด้
ตึก เต็มกระมังเต็มกระบุงเต็มกระบุงวะ
เต็มกระบุง
จัดหนักจัดเต็มครับ
หมวดก่อนเต็มกระมังวันนี้เต็มกระบุง
จัดไปแล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ
สุดยอด
ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ